ยกแบบเมื่อกี้อีก
ถามคนเด้อหัวใจ ถ้าทนได้กับอายบ่ และมีเพียงใจให้คิดต่อแต่ ความจนวนอยู่ไกล เธอทนได้ บ่ละนาง เออ ละหนทางหักอุปสรรคยังอยู่ข้างโอ้ยคือความทุกข์เด้ออกใจ ถ้าพี่ไหวบ่นอ ผู้กำกา พลาน้อย แล้วกันเธอคอยเธอท่า มีพงนา อายบ่วัน สิสู่ เพื่อฝัน คอยและเจ้าเออเออ เพียงเธอ ว่าสิรอขอฟังคำเอ่ยโอ้โห เด้อแฟน
เออขออนุญาตสักครู่นะครับพอดีเอ่อ ได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถนะครับนายกปรีชาศรีสงฆ์นะครับ ได้เข้ามาถึงซอยบุตรีปฐมนะครับแล้วก็ท่านก็ให้เกียรติเหมาลำวงมานะครับ หนึ่งรอบนะครับก็จะจัดเพลงนี้ให้เลยนะครับ เป็นผลงานเพลงของมนแคนแก่นคูนนะครับ สนุกสนานไปด้วยกันเลยนะครับท่านนายกครับ ขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับ
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังนกเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับปัญหาทางศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนคนบางนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องควบคู่มา น้ำตาไหลยาวคิดถึงเขาแต่กี้เฮาเล่นห่วมกัน ต่ออายนั้นเรียนอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามอยู่ปสองเด้อน้องสองเฮาโอทำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลั่นฟ้า ปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้างบัดได้บายปริญญาสร้างลืมนางน้อง นั่งมองแม่พิงอก น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเพราะมันอีกาส่วนน้องอยาก ขอมองให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้นุ่มน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านแท้ใบไม้แก่ ลงน้ำตา บอกเขา อยากไปว่าเขาแล้วเขาจะไม่ได้ค่า อีกา ตับต้อยบอกคอยได้ เลาะเลียบไปตามท้องหากินใจทวินสาวผู้สิสำใจ กับ ดี เจ้า